สวัสดีครับนี่เป็นบรรยากาศใน บอสตันนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ31ธันวาคมนะครับเป็นบรรยากาศที่หิมะกำลังตกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฉายให้ดู นี่ครับบรรยากาศ โพลนเลย นี่เป็นบ้านที่พักนะครับ มาทำงาน ถนนหนทางเป็นยังไง เมื่อวันก่อนนี่ ก็ยังเห็น ไม่ค่อยมีนะครับมันจะกองอยู่ นี่เป็นบ้านที่ผมพักอยู่นะครับที่นี่ เนี่ย ในหลวงเกิดที่เนี่ยแหละครับแมสซาชูเซตส์เนี่ยครับ โอ้มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนี่ อุณหภูมินี่ก็ประมาณ ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะครับ นี่เลยที่พักผม ก็มาทำงานที่นี่ นี่ฮะ ดูพื้นถนนเป็นไงฮะนี่ บ้านคน เว้ยตกนี่ไปเรื่อยๆรถต้องระวังนะครับมันจะลื่น ดูพื้นเห็นไหมฮะ จะเริ่มขาวโพลนไปหมดละ ไอ้กล้องจะติดนี่หรือเปล่านี่ แต่ว่า พออยู่นานๆมันก็จะชินนะครับ จะชินก็คือจะไม่ เย็นเท่าไหร่ แต่ในบ้านจะอุ่นนี่ดูมือผม เย็น ต้องใส่เสื้อคลุมชักจะไม่ไหวแล้วครับ โอ้ เข้าบ้านดีกว่า โอ้ เข้าบ้านดีกว่าครับเข้ามาในบ้านดีกว่า ในบ้านจะอุ่น บ้านก็จะมีเนี่ยเข้ามา คุณยายทักทายคนไทยหน่อย
ติดได้ปะ
เย้